เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อ่าอยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมอ่าวันนี้อ่าผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าผมจะมาบอกว่าตอนนี้ผมอ่ายอด Subscribe ครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมอ่าตบมือสี่ <laughs> โอเคครับผมเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะครับผมคือ ผมไม่คิดว่าผมจะถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ที่คอยให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับผมอ่ะตอนที่ผมอ่าเริ่มทำคลิปอ่ายูทูเปียนั้นคืออ่า ก็ประมาณ สาม เดือนนะครับผมอ่าก็เริ่มทำตั้งแต่ผู้อ่าติดตามอยู่ที่ สองร้อย นะครับผมเออตอนนี้ก็อ่ามาครบ หนึ่งพัน Subscribe อย่างรวดเร็วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆผมก็คงจะไม่มีวันนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับผมอ่าตามที่ผมสัญญาไว้นะครับผมว่าผมอ่า ครบ หนึ่งพัน Subscribe ผมจะเปิดผู้ติดตามนะครับผมอ่าผมก็จะจัดให้เลย <laughs> ก็จะอ่าเปิดผู้ติดตามนะครับผมอ่าแล้วก็จะอ่า แจก TrueMoney Wallet นะครับผมเป็นจำนวน สามร้อย บาทนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมได้ร่วมกิจกรรมเนาะก็ ลิงก์อ่ากลุ่มแล้วก็ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปอ่ากลุ่มนะครับผมแล้วก็ไปติดตามแฟนเพจแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์อ่า ทูเบอร์ TrueMoney Wallet ของเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็จะอ่าผมจะเก็บรายชื่อทุกๆคนที่คอมเมนต์ไว้แล้วก็จะอ่าไปประกาศผมวันที่ ยี่สิบ นะครับผมอ่า เงินรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับผมแต่ว่าผมจะให้อ่าหลายคนนะครับผม หลายคนเนาะเพราะว่าค่ามันจะให้คนสองคนหรือว่าเป็นรางวัลใหญ่ มันก็อ่าเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้น้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าผมกระจายรางวัลให้มันเยอะๆนะครับผมเพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลนะครับผมอาจจะไม่มากแต่ว่าผมจะแจกไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ผมก็ครบ หนึ่งพัน Subscribe ที่ผมเคยตั้งไว้นะครับผมแล้วก็อ่าชั่วโมง ผมก็อ่าครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็คือว่า อ่า กฎของ YouTube เขามีให้ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็อ่าเวลาการรับชม สี่พัน ชั่วโมงตอนนี้ก็ครบทั้งสองข้อแล้วนะครับผมผมก็ได้ยื่นใบสมัคร อ่าไปทาง YouTube แล้วเขาจะอนุมัติสร้างรายได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับผมอ่า ค่าเขาอนุมัติมาว่าผมสามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมผมก็จะแจกอีกทีนะครับผม <laughs> แจกแล้วแจกอีกนะครับผมอ่าแจกแล้วแจกอีกเนาะคือเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับผมอ่าไปติดตามแฟนเพจนะครับผมแล้วก็อ่ากลุ่ม Facebook ผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมมันจะมีลิงก์เนาะก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับผมอ่ะก็ มีกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆผมก็จะไปโพสต์ในอ่าแฟนเพจหรือว่าในกลุ่มนะครับผมอ่าก็มีกิจกรรมแจก True Money Wallet อีกนะคือครับเพื่อนๆไม่ติดตามหรือว่าไม่ได้อ่าไปเข้ากลุ่มก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับผมแจก True Wallet เรื่อยๆนะครับผมอ่ามีตลอดตลอดเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วนะผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่มีเพื่อนๆผมก็อาจจะไม่ได้มีวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ครบแล้วผมก็ได้มีโอกาสทำคลิปนี้ขึ้นมาจนได้นะครับผมอ่ะก็ขอบคุณอีกทีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมต่อไปนี้ผมก็จะตั้งใจทำคลิปอ่าให้ดีที่สุดแล้วก็จะอ่าลงให้เยอะๆนะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วก็รับชมได้ความรู้หรือว่าอ่ามีอะไรก็แนะนำกันได้เลยนะครับผมอ่าผมอาจจะยังไม่รู้นะครับผมอ่าเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นได้ สองสาม เดือนเองนะครับผมก็อย่าลืมด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม